ดูนี่ เลือด
อันนี้สมเด็จอะไรครับเนี่ย
หลวงพ่อพัด หน้ากากเงิน
อ๋อ เขาทำเป็นแบบเนื้อเงินเหรอครับ หรือเป็นหน้ากากเป็น
หน้ากาก
อ๋อ เท่าไหร่ครับแบบนี้ สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมพลกูกามยาวเช่นเคยครับ วันนี้ผมมาอยู่ตรงบริเวณแถวลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินเลาะ ตามริมทางดูนะครับ ว่าจะเจอแผงพระเครื่องหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับ ค่าที่เท่าไหร่อะป๋าที่นี่
อะไรนะ
เขาคิดค่าที่เท่าไหร่ ค่าค่าแผงนี่ไม่คิดเหรอ
เขาไม่
อ๋อ
เขาเมตตาสงสาร
อ๋อ อันนี้วัดลาดพร้าวเหรอ ปู่ประสิทธิ์ หลวงพ่อ
วัดลาดพร้าวสวยนั่นน่ะ
ครับ
พ่อนี่เขาเล่น
วันก่อนก็ไปเดินใน วัดลาดพร้าว แผงป๋าแก แก กำลังเก็บร้านพอดี ปากน้ำรุ่นหกใช่ไหม รุ่นหก ไตรปิฎก หน้าเทวดา พระ พวกกล่องนี่องค์เท่าไหร่ครับ
แล้วจะเป็นบางองค์
อ๋อ
ต้องเปิดดูนี่ เลือด
อันนี้สมเด็จอะไรครับเนี่ย
หลวงพ่อพัด หน้ากากเงิน
อ๋อ เขาทำเป็นแบบเนื้อเงินเหรอครับ หรือเป็นหน้ากากเป็น
หน้ากาก
อ๋อ เท่าไหร่ครับแบบนี้
สองร้อย
ออกปีไหนครับ ปี ปีนี้เลยวะ
ไม่รู้ต้องดูนะ
หน้ากากเงิน วัดห้วยด้วน
ร้อยเดียวนี่
พ่อรวยนะ ห้าสิบ โอเค วัดพิกุลทอง อันนี้ไม่รู้กล่องเดิมหรือเปล่าปะ กล่องเขาเองเลยปะ กล่องเดิมหรือกล่องเสริมไม่รู้ใช่ไหม ลาดพร้าว หลวงพ่อคูณ พ่อคูณนี่ออก อ๋อ ออกปีหกศูนย์ อันนี้ไม่ทัน ปีหกศูนย์ นี้ กิ่งนี่ก็หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณ ปู่เที่ยง เที่ยงบ้านเก่า ร้อยยี่ก็ไม่ได้เหรอปะ สามองค์เนี้ย ร้อยยี่สิบบาท
เอาไปเอาไป
อ่าเนาะโอเค ขอบคุณครับ